รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
จากข่าวปลอมนะคะ ที่บอกว่าการเติมน้ำมันเต็มถังแล้วอาจจะทำให้เกิดการระเบิดได้นั้น กระทรวงพลังงานค่ะ ก็ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะ และขอชี้แจงว่าปกติรถยนต์ทุกคันนั้นได้ออกแบบมาเพื่อให้รองรับไอน้ำมันในถังโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งแม้ว่าอุณหภูมิภายนอกจะสูงถึง 40 องศาเซลเซียส แต่ว่าถังก็จะปลอดภัยนะคะ นอกจากนี้การจุดติดของน้ำมันเบนซินหรือว่าน้ำมันดีเซลต้องสูงกว่า 250 องศาเซลเซียสค่ะ ดังนั้นการเติมน้ำมันเต็มถังจึงไม่ทำให้เกิดการระเบิดอย่างที่เป็นข่าวอ้างอิงแต่อย่างใดค่ะ ก็ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวดังกล่าวนะคะ และไม่นำไปแชร์ต่อในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดตามได้ที่ www.pttplc.com หรือที่โทร 1365 Contact Center